โอมปะระเมสะนมัสการัง องการะนิสวะรัง พมเรสยัม ภูปัสวะ วิสนุ ไวยทานะโมโทติลูกปัม ทรมา ยิกยานัง ยะไวยรา ขมุลัม สถานันตระ วิมุสตินัน นมัตเต นมัตเต จะอะการัง ตะโถวาจะ เอตามาตารยัตตะมันตรามา กัถนารัมรา จะสารวะปฏิตัม สัมโพภะ กะระโก ทิวะทิยัม มะตะยัม นี้เราจะมาเล่าเรื่อง กำเนิดพระพรหม พระพรหมเป็นมหาเทพแห่งความเมตตาและลิขิตชะตาของมนุษย์ กำเนิดพระพรหมนั้นในอินเดียสมัยโบราณ พระพรหมเป็นเทพผู้สร้างโลก ได้รับการยกย่องโดยพวกพราหมณ์ ให้มีฐานะเท่าเทียมกับพระวิษณุ ผู้คุ้มครองโลก และพระศิวะผู้ทำลายโลก วิวัฒนาการทางความเชื่อทางศาสนา และศิลปกรรมของอินเดีย มีการเปลี่ยนแปลงตามแคว้นต่างๆอยู่เสมอ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงตามประเพณีความเชื่อในช่วงสมัยนั้นๆ โดยมีการนับถือตามนิกายต่างๆของความเชื่อที่มีอยู่นั้น เช่น นิกายไสยวะ หรือไสยวนิกาย และไวษณพนิกาย หรือไวษณวนิกาย ทั้งสองนิกายให้ความเคารพนับถือเทพ ก็คือพระศิวะ และพระวิษณุเป็นพิเศษ จึงลดความศรัทธาและความเชื่อถือพระพรหมลง และเมื่อเวลาผ่านถึงคศที่ 10 ชาวฮินดูจึงหันมาให้ความเคารพนับถือพระพรหม จากที่นิกายไสยวะและไวษณพนิกาย จึงมีการแข่งขันกันทางด้านความเชื่ออยู่ พระพรหมจึงกลายเป็นเทพองค์สำคัญขึ้นมาใหม่ โดยมีการสร้างเทวาลัยและรูปปั้นไว้เป็นจำนวนมาก พระพรหมได้รับการนับถือบูชา ในฐานะที่พระองค์เป็นผู้สร้างของทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นบนโลก พระองค์ทรงเป็นผู้ให้ที่สำคัญ และเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของมนุษย์ พระนามที่เรียกขานกันมีมากมาย นอกเหนือจากพระพรหมหรือพระพรหมธดาเป็นต้น เป็นราชคุณหมายถึงความมีกิเลสและความปรารถนา และมูลเหตุของการสร้างโลกทั้งปวง สวายัมภูหมายถึงผู้เกิดเอง กมลสาร และปัทมสาร หมายถึงผู้นั่งบนดอกบัว ซึ่งเกิดมาจากสะดือของพระวิษณุ คัมภีร์ฤคเวทปรากฏพระนามประชาบดี คัมภีร์รามายณะปรากฏพระนามอื่นๆคือ ปรเมศวร วิธิเวทาส อธิกวี สนัต ชาตริวิชาตรี ปิตามหะ ทรุหินะ สราตริ โลเกต จากคัมภีร์และตำนานอีกมากมายที่กล่าวถึงการกำเนิดของพระพรหมกล่าวไว้อาทิ คัมภีร์วารหปุราณะและมหาการ มหาภารตะกล่าวไว้ว่า พระพรหมเกิดจากดอกบัวที่ผุดขึ้นจากสะดือของพระวิษณุที่บรรทมหลับอยู่บนหลังพระยาอนันตนาคราชที่เกษียณสมุทร คัมภีร์ปัทมปุราณะกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งพระวิษณุต้องการสร้างโลกจึงแบ่งภาคออกเป็น3ภาคโดยพระพรหมเกิดจากสีข้างเบื้องขวาของพระวิษณุก็คือพระองค์ ได้เกิดจากสีข้างเบื้องซ้ายของพระศิวะ และก็เกิดจากบั้นกลางพระองค์ คัมภีร์มานวธรรมศาสตร์กล่าวไว้ว่าในครั้งเมื่อโลกยังไม่ปรากฏสิ่งใดๆก็คือว่างเปล่านั่นเอง พระอัตมภูผู้เกิดเองประสงค์จะสร้างทุกสิ่งจึงสร้างน้ำขึ้นมาก่อนแล้วนำพืชโปรยลงน้ำเวลาผ่านไปพืชนั้นกลายเป็นไข่ทองและกำเนิดพระพรหมปรากฏขึ้น นามว่าหิรัญคันหลังจากนั้นพระพรหมจึงแบ่งร่างเป็นชายหญิงเพื่อสร้างโลกและมนุษย์ต่อมา ช่วงนี้ขอเล่าถึงตำนานของพระเศียรของเทพเจ้าผู้สร้างโลก นามว่าพระพรหม บางส่วนของตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อแรกพระพรหมทรงมี5เศียรเรื่องก็มีอยู่ว่าพระองค์ทรงหลงรักและหวงแหนพระมเหสี พระมเหสีองค์นี้มีหลายพระนามอาทิสรัสวดี สาวิตรี พรามณี เพื่อคุ้มครองพระมเหสีองค์นี้ด้วยว่าไม่ว่าจะเสด็จไปที่ใดก็ตามพระองค์จะทรงใช้ตาที่เศียรทั้งห้า เศียรของพระองค์เฝ้าติดตามไม่ว่าจะเกิดเหตุใดขึ้นก็ตาม จะได้ช่วยทันทุกเวลาต่อมาเศียรหนึ่งในห้าเศียรนั้นเกิดพูดจาดูหมิ่นพระแม่ปารวตีพระมเหสีของพระศิวะเมื่อพระองค์ทรงทราบเรื่องจึงได้บันดาลโทสะจนเกิดการต่อสู้กันระหว่างพระพรหมกับพระศิวะ เมื่อเวลาต่อมาพระพรหมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ถูกพระศิวะตัดเศียรไปหนึ่งเศียร จึงเป็นเหตุให้พระพรหมเหลือเพียงแค่สี่เศียรเท่านั้น นับแต่นั้นเป็นต้นมาบางตำนานได้กล่าวไว้ว่า พระพรหมทรงถูกพระศิวะใช้ฤทธิ์เพ่งตาที่สามทำให้เกิดไฟเผาผลาญเศียรที่ห้าของพระพรหมจนมอดไหม้เพราะได้กล่าวคำหมิ่นพระศิวะนั่นเองพรหมโลกคือดินแดนอันเป็นที่อยู่ของพรหม ในทางพุทธศาสนาแบ่งพรหมออกเป็นสองระดับด้วยกันก็คือ ชั้นรูปพรหมหรือพรหมมีรูป 16 ชั้น และอรูปพรหมก็คือพรหมไม่มีรูป คือมีแต่นามซึ่งมีอยู่ 4 ชั้น รูปร่างลักษณะของพระพรหม พระพรหมเป็นเทพเจ้าที่มีสี่เศียร สี่พักตร์ จัตุรมุข สี่กร บางปางอาจจะมี 8 กร 8 กัน หรือที่เรียกว่าอาสดากัน กายของพระพรหมจะมีสีแดง บางตำนานก็ว่า ร่างกายของพระพรหมนั้นเกลี้ยงเกลาสวยงามไม่มีปุ่ม ไม่มีข้ออย่างมนุษย์ รัศมีออกจากร่างกายรุ่งเรืองยิ่งกว่ารัศมีแห่งแสงพระอาทิตย์และพระจันทร์ เนื่องจากศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธมีกำเนิดจากอินเดียหรือชมพูทวีป ดังนั้นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเทพเจ้านั้น จึงมีสิ่งที่เหมือนและแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะปะปนกัน จนยากที่จะแยกแยะได้ง่าย